สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้กลับมากันอีกครั้งนะครับสำหรับการจัด tier list ดีไซน์คาเมนไรเดอร์วันนี้เราจะมาจัด tier list ของคาเมนไรเดอร์ในซีรีส์เรื่องอากิโตะนะ แล้วก็ในคลิปนี้เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับบทหรือเนื้อเรื่องของแต่ละร่างแต่ละฟอร์มเลยนะ เราจะดูแค่ว่าดีไซน์พวกนี้มันสวยมันเท่และมันสร้างสรรค์แค่ไหนเนาะก็มาเริ่มกันเลยกับตัวแรกเนาะคาเมนไรเดอร์อากิโตะ เปิดมาด้วยร่างแรกนะของอากิโตะเนาะเป็นร่างกราวร่างนี้ผมว่าสวยนะ ตรงสีเกราะอะไรถือว่าดูดีนะที่เป็นสีทองกับเงินเนี่ยผมว่าสวยพอมันมาใส่กับดำเนี่ยผมว่าสวยแล้วก็ดีไซน์เกราะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยเดียว ซึ่งจุดเด่นของคาเมนไรเดอร์อากิโตะนะผมว่าก็คือเขาของอากิโตะเนี่ยคือสวยนะสวยทุกร่างเลย คือมันเป็นเขาที่แบบสีทองเด่นนะแล้วก็สามารถแยกออกมาเป็นไอตรงด้านข้างได้ผมว่าตรงเนี้ยสวยผมให้ S เลยละกันนะสำหรับร่างนี้ผมค่อนข้างที่ชอบไปเลยสีทองในร่างนี้ดูค่อนข้างเด่นสง่า สวยของเขาดีจริงๆเลย ร่างต่อไปนั่นคือเป็นร่างสตอร์มนะสีน้ำเงินมาเลย ก็ในร่างนี้เปลี่ยนไม่ค่อยเยอะนะเปลี่ยนแค่สีแล้วก็แขนข้างซ้ายนิดหน่อย ก็ตรงที่เป็น เกราะใช่ไหมที่สีทองตรงอกเนี่ยตรงตัวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแทน แล้วแขนข้างซ้ายเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วก็จะมีเกาะไหล่นะที่เปลี่ยนไปผมว่าร่างนี้เฉยๆไปนิดนึงนะมันดูย้อมน่าเกลียดแล้วก็เปลี่ยนตรงเกาะไหล่ตรงนี้ผมว่าไม่สวยเท่าไหร่ ผมให้ B แล้วกันนะผมว่ามันไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะยิ่งตรงไหล่ตัวข้างซ้ายนี่ผมไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่ ขอให้ B แล้วกันนะ ร่างต่อไปเป็นร่างไฟนะคือเฟลม ร่างนี้ผมว่าสวย ถึงว่ามันแค่จะเปลี่ยนแบบสีจากทองเป็นแดงเหมือนไอ้ตะกี้นะที่เปลี่ยนทองเป็นน้ำเงินแต่ผมว่าอันนี้เปลี่ยนแล้วมันสวยนะมันค่อนข้างเข้านะว่าสีตาอากิโตะเป็นแดงอยู่แล้วพอไอ้ตรงเกราะเนี่ยเป็นสีแดงผมว่าเอ้ยมันดูเข้ากันอยู่ ไอ้ตรงเปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ยผมว่าโอเคแล้วก็ตรงแขนข้างขวาเนี่ยผมว่าตรงนี้สวยนะมันดูเข้ามากเลย ไอ้ตรงเกาะไหล่เนี่ยผมว่าดูเท่นะดูเท่กว่าไอ้ร่างไอ้สตอร์มที่เยอะนะเพราะร่างสตอร์มมันดูแบบ มันไม่ดูแหลมอะมันไม่มีไอ้สีทองที่ยื่นออกมาแหลมๆเหมือนร่างเฟลมนะผมว่าร่างเฟลมสวยกว่า ร่างนี้ผมให้ A เลยนะผมว่าสวย ผมว่าทุกคนก็น่าจะเห็นด้วยนะกับร่างนี้ว่ามันสวยจริงๆเลย ร่างต่อไปนะคือ Trinity ร่างนี้ผมสองจิตสองใจนะใจหนึ่งก็ชอบนะแต่ใจหนึ่งก็รู้สึกว่ามันแปลกๆนะมันดูไม่ค่อยเข้ากันแต่ผมว่าผมก็โอเคอยู่นะสำหรับร่างนี้ ก็ ไม่เปลี่ยนสีตรงเกราะอกเนาะก็เป็นสีทองไปเลยแล้วก็แบ่งซ้ายขวาเป็นไฟกับไอ้พายุเนาะที่เป็นน้ำเงินแดงผมว่าก็พอได้นะผมว่าพอใช้ได้อยู่ผมให้ A ละกันนะถึงแม้มันจะดู หนักๆบวมๆไม่สมดุลแต่ผมว่า A ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับร่างนี้ผมว่า ยังพอดูใช้ได้อยู่นะโหยมาถึงนะครับสำหรับร่าง Burning ผมว่าร่างนี้น่าจะเป็นร่างโปรดของใครหลายๆคนเลยนะเพราะมันดูเท่มันดูดุจริงๆนะโคตรเท่เลยดูดิกล้ามที่มันแบบเป็นเกาะที่เป็นกล้ามเนี่ยบวมออกมาโคตรเท่และโทนสีค่อนข้างจะดุนะเป็นแดงดำเงินแล้วตรงสีตาที่เป็นสีเหลืองเนี่ยผมว่าตรงนี้เท่ อย่างที่บอกนะว่าส่วนหัวของอากิโตะเนี่ยเท่ตรงเขาเนี่ยเท่มากโดยเฉพาะร่างนี้เห็นชัดเลยว่าเขาที่เป็นสีแดงเนี่ยโคตรเท่ ผมว่า perfect นะร่างเนี่ยมันดูดุมันดูเบิ่มเบิ่มมันดู giga chad อะมันดูโหดนะ ร่างนี้ผมชอบมากเลยไอ้ตรงที่เป็นไอ้ตรงแขนนั่นก็เท่นะที่เป็นดำน้ำอะผมไม่รู้เขาเรียกอะไรตรงนั้นเท่นะ เกราะก็ดูดีอะไรมันดูดีหมดอะร่างนี้ผมให้ S เลยละกันนะ ร่างนี้ของเขาดีจริงๆมาถึงร่างสุดท้ายของอากิโตะแล้วนะก็คือร่าง Shining Form ร่างนี้ผมรู้สึกว่า2จิต2ใจอยู่นะอีกใจหนึ่งผมว่ามันก็ดูเท่นะสีขาวที่เพิ่มมาแต่อีกใจหนึ่งผมรู้สึกว่ามันดู drop จากร่าง Burning มานะร่าง Burning เนี่ยมันดูดุมันดูเท่นะแต่ร่างนี้ผมว่า มันดู drop ลงมานิดหนึ่งนะแต่ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะส่วนเกราะที่เป็นสีขาวเนี่ยผมว่ามันก็เข้ากับแดงอยู่ผมว่าส่วนหัวก็ยังดูดีเหมือนเดิมนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันยัง drop ลงมานะในเรื่องความเท่แต่ผมไม่ได้คิดว่ามันแย่นะตามที่ผมบอกงั้นผมขอให้ A แล้วกันนะก็ขอโทษสำหรับแฟนคลับที่ชอบร่างนี้นะ ขออภัยจริงๆนะ มาครับก็ถึงคิวพระรองแล้วสำหรับคาเมนไรเดอร์ G3 สำหรับร่างแรกเนี่ยผมว่าสวยนะสำหรับผมอะถึงแม้ทุกคนบอกว่ามันดูไม่เหมือนคาเมนไรเดอร์แต่สำหรับผมผมว่าโอเคนะก็โดยที่เป็นไอเดียแบบเหมือนเป็นเกราะอะไรตำรวจนี่ผมว่าสวยนะ ดูดิคอนเซ็ปต์ที่เป็นตำรวจเนี่ยสีมันก็ดูเด่นมากที่เป็นน้ำเงินกับเงินเนี่ยผมว่าเอ้ยตัวนี้สวย ก็ขนาดพระรองเขาก็ยังสวยนะสำหรับเรื่องนี้ก็ผมว่าดูดีนะส่วนหัวเนี่ย จุดเด่นที่ผมชอบก็น่าจะเป็นตรงเกราะนั่นแหละที่มันมี ตาตำรวจตรงนั้นก็เท่ มันเหมือนเกราะกระสุนอะไรมัน คือมันก็ดูเทคโนโลยีแบบมาตามคอนเซปต์มันอะผมว่าสวยนะ มันเรียบง่ายแต่มันดูดี ผมว่าผมให้ S เลยแล้วกันนะ สวยจริงๆเลยอะของเขาดีจริงๆร่างต่อไปเป็น G3 Mine ใช่ไหมฮะ ร่างที่ผมรู้สึกว่ามัน drop จากร่างที่มาถึง แม้ใครหลายคนอาจจะชอบแต่ผมรู้สึกว่ามัน ธรรมดาธรรมดานะคือมันเปลี่ยนโทนสีจากที่เป็นแบบน้ำเงิน กับสีเงินเด่นๆเลยเนี่ยอันนี้มันกลับ ทำให้สีที่เด่นคือสีเงินกับดำนะ สีน้ำเงินมีค่อนข้างน้อยเลยสำหรับร่างนี้ผมเลยรู้สึกว่า มันยังดูไม่ค่อยเท่นะไม่ค่อยมีเอกลักษณ์เท่าไหร่ แต่ก็ยอมรับว่าตรงเกราะไอ้ตรงอกก็ดูเท่ขึ้นแต่ ตรงแขนอะไรตรงนี้ผมว่ามันดู drop ลงมากเลยมันดูอ้วนๆยังไงไม่รู้นะผมว่า ผมให้ A แล้วกันนะผมว่าไม่ได้แย่นะจริงๆก็ดูดุดีแหละผมว่านะ ร่างต่อไปก็คือ G3X ร่างที่ผมชอบนะถึงใครหลายคนบอกมันจะดูหนักมันดูอ้วนแต่ก็ มันก็ดูอ้วนจริงเพราะว่ามันใส่เกราะนะผมว่าเกราะมันสวยด้วยแหละ คือผมชอบธีมสีน้ำเงินกับเงินอยู่แล้วเหมือนร่างแรกใช่ไหมผมว่าอันนี้สวยขึ้นเยอะเลยมันดูแบบเป็นไอรอนแมนขึ้นมากเลยนะแบบโรโบคอปผมลืมพูดไปแล้วนะว่ามันคล้ายๆโรโบคอป ผมว่าร่างนี้สวยนะ ดูดี ผมว่าโอเคเลย ผมให้ A ละกันนะผมว่ามันอยู่ยังดูหนักๆอ้วนๆไปนิดนึง โอเค ก็ตัวต่อไปเนาะคาเมนไรเดอร์ G4 ผมรู้สึกเฉยๆนะมันก็คือ T3 มาย้อมแมวเลยนะแค่เอามาเปลี่ยนสีแต่ก็ผมชอบส่วนหัวแหละคือมันเป็นดำเงินแล้วก็ตาสีฟ้าตรงนี้ผมว่าสวย แต่ที่เหลือผมว่าธรรมดาธรรมดาดิมันก็แค่สีดำๆกลมๆแล้วก็สีเงิน คือมันดูขี้เกียจมากนะมันเอามาย้อมแมวแบบ ธรรมดาผมให้ B แล้วกันนะ ถึงผมจะชอบโทนสีแต่รู้สึกว่ามันย้อมแมวอ่ะมันธรรมดามากเลยนะ มาตัวต่อไปนะครับคาเมนไรเดอร์กิล ก็บอกเลยว่าเขาสวยแล้วนะสำหรับ ตัวในซีรีส์นี้ผมว่าคาเมนไรเดอร์กิลเนี่ยเขาสวยมากเลย และจุดเด่นของตัวนี้ผมว่าก็คือสีนะผมชอบโทนสีมากที่เป็นสีเขียวเนี่ย ผมชอบดีไซน์หรือรายละเอียดของ ตัวชุดของคาเมนไรเดอร์กิลมากผมว่าสวยนะ มันดูเหมือนเนื้อหนังหรือว่าแบบเป็นชุดเกราะอะไรที่แบบ มันไม่ได้ดูแบบ ไซไฟหรือว่าเท่อะไรนะมันดูแบบแฟนตาซีนะตรงนี้ผมว่าเท่นะ เหมือนหลุดมาจากแบบต่างโลกนะผมว่าเท่ แต่ผมไม่ค่อยชอบสีตาที่เป็นสีแดงนะผมว่ามันเด่นแปลกๆมันเด่นเกินไปนะ มันแดงแบบแดงแป๊ดอะมันดูเด่นอะนะ แล้วก็ที่ผมไม่ชอบก็คือไอ้ตรงนั่นแหละตรงหน้าผากด้วยที่เป็น อัญมณีเหลืองๆนะตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบนะผมรู้สึกมัน ดูขัดตามันดูแบบ แปลกๆผมให้ A แล้วกันนะ ร่างต่อไปนั่นคือ Exit Guild ร่างนี้ผมชอบเขากันนะเขาสวยมากเลยก็รอบนี้มีไอ้เขาตรงกลางด้วยผมว่าตรงนี้สวย สีตาผมว่าเป็นแดงเข้มนี้ผมว่าดูดีกว่าอันแรกนะ แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตรงข้อมือที่มันเป็นหนามเลยออกมาผมว่ามันรุงรังไปนิดนึง มันดูเกะกะนะถึงบางคนอาจจะบอกว่าเป็นจุดเด่นของร่างที่มันดูเท่ผมรู้สึกว่า มันดูขัดขัดแปลกๆนะแต่ผมชอบเกาะไหล่นะไงเกาะไหล่เท่มากที่มันเป็นจะงอยแหลมๆลงมาเนี่ยเอ้ยตรงนี้เท่ ชุดเกราะก็ดูดีนะที่นะมีไอเหมือนโซ่แดงๆอะไรตรงนั้นอะที่เป็นสายเส้นเลือดอะไรมานะว่าสวย ก็เกราะก็สวยอยู่ดีนะตัวเนี้ยแต่ผมกลับไม่ชอบไปตรงข้อมืองั้นเลยที่มันมีหนามออกมาที่เป็นเคี้ยวอย่างนี้ใช่ไหมคิดคำไม่ค่อยออกนะ ไอ้สองจิตสองใจร่างนี้ ผมให้ A แล้วกันนะผมชอบ ตรงส่วนที่เป็นเกาะไหล่แล้วก็ตัวชุดแล้วก็เขานะผมให้ A เนี่ยแหละผมว่าดูดีนะ มาตัวต่อไปเป็น Victory One เนาะหรือว่า V1 ร่างนี้ก็เป็นโรโบคอปเลยนะนี่เนี่ยชัดเลยว่าเป็นโรโบคอปสีเงินอะไรดูดีแบบเด่นออกมาเลย แต่ผมไม่ค่อยชอบดีไซน์นะตรงส่วนหัวนี่ก็เหมือนเอาหมวกกันน็อกมาใส่ธรรมดาเลย มันก็ดูเหมือนมันก็คือ G3 นะแค่แบบถอดอะไรบางส่วนออก แล้วก็ให้เป็นสีเงิน ผมว่ามันดูธรรมดาธรรมดานะ ผมให้ 4 เลยละกันนะ มันดูธรรมดาธรรมดาจริงๆไง แล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายเนาะ Another Agito เนี่ยผมขอเก็บไว้จัดเป็นไอพวก Another ทีเดียวเลยดีกว่านะครับ ก็ขอไม่รวมในนี้ละกันนะ ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่รอนะ แล้วก็จบกันแล้วนะสำหรับการจัด tier list ถ้าใครอยากจะมาลองจัดตามผมเนี่ยก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ก็ โดย tier list นี้คนทำก็คือคุณ Prime Jet Space นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเนาะที่ทำ tier list ดีๆอย่างนี้มาให้ผมจัดมาทำคอนเทนต์เนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามผลงานผมไปเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะกด Subscribe แล้วก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมก็ยังดีนะครับ ก็ถ้าเพื่อนมีความคิดเห็นใดๆเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะว่าเอ้ยตัวนี้คือร่างโปรดผมเลยหรือว่า ไม่เห็นด้วยที่จะเอาตัวนั้นไปอะไรอย่างนี้เห็นไม่เห็นด้วยกับผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมก็จะ รอที่จะอ่านแล้วก็รอที่จะตอบอยู่นะครับ ก็คลิปหน้าเป็น อะไรก็รอดูนะ แต่ก็บอกเลยว่าคลิปหน้าเนี่ย ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะก็คือ คาเมนไรเดอร์ริวคินั่นเองนะครับ ก็ จบเพียงนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ มาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่มาแน่นอน เจอกันครับ